ไฟหัวเสาโซล่าเซลล์รุ่นใหม่เปลี่ยนสีได้สามสีครับนี่ครับ โอ้โห เป็นไฟหัวเสาโซล่าเซลล์รุ่นใหม่ครับมีรีโมทเปลี่ยนสีได้ทั้งหมดสามสีครับเป็นสีเหลืองนี่ครับสีเหลือง สีเหลืองปนขาวหรือแบบเป็นสีขาวล้วนรุ่นใหม่นี่ลดความสว่างได้ครับอ่าลดไฟลงหน่อยเพิ่มแสงลดแสง แล้วก็มีหนำซ้ำตั้งเวลาปิดได้ครับดูครับรีโมทตั้งเวลาปิดได้แล้วก็มีโหมด auto ครับกด auto ทีนึงนี่ กด auto ทีนึง เมื่อเจอแสงไฟมันก็จะดับลง พอตกกลางคืนดูนะครับ ตกกลางคืน แสงไม่มีไฟก็ติดอัตโนมัติครับเห็นไหมครับพอกลางวันมีแสง ไฟก็ดับเองอ่ะกลางคืน เห็นไหมครับไม่มีแสง ไม่มีแสงไฟมันก็จะติดอัตโนมัติครับผมเอานี้บังแสงพอตกกลางวันปุ๊บ แหมท่านไม่ต้องเปิดปิดเองอัตโนมัติครับแล้ว ท่านสามารถเอาไปต่อกับ กับฐานเดิมได้เลยครับ นี่ครับ เอาตัวโคมไปต่อกับฐานเดิมได้เลย นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ นี่ครับ ท่านสามารถ ต่อไฟไฟอันเดิมอาจจะเป็นไฟบ้านก็ได้ท่านจะต่อไว้ยังไงก็ได้หรือไม่ต่อก็ได้ หรือ ท่านมีฐานเดิมอยู่แล้วท่านไม่ต้องเอาออกครับเอาเนี่ยครับเอาโคมไปต่อได้เลยเพราะว่าโคมมันเข้ากับฐานเดิมของท่านได้ เอาโคมไปต่อได้เลยแล้วก็เนี่ยครับ ตัวไฟจริงๆมันอยู่แค่ตรงนี้ครับ นี่ครับไฟโซลาร์เซลล์มันอยู่แค่ตรงนี้ ก็เอาไปวางไว้บนหัว วางแล้วก็ นี่ครับ ฉะนั้นน่ะท่านซื้อไปครับไม่ต้องห่วงว่าจะต้องติดตั้งใหม่ เอา เอาโคมมาเนี้ยไปติดแทนโคมเก่าได้เลยเพราะผมลองแล้วบ้านผมก็ถอดโคมเก่าออกแล้วก็เอาโคมใหม่ไปติดแทน ใช้ได้เลย มีรีโมทให้เนี่ยมีรีโมท ตั้งเวลาปิดเปิดได้เนี่ยจะเอาแสงสีจะเอาแสงสีเหลืองอ่า สีเหลืองปนขาวอ่าสีขาวล้วน อ่าเหลืองปนขาวเหลืองเนี่ยเปลี่ยนสีได้สามสีครับรุ่นนี้มีรีโมทปรับความสว่างได้อ่ะเอาแบบแสงน้อยแสงมาก นี่ครับ รุ่นนี้ครับเป็นรุ่นกล่องภาษาไทยครับ อ่านได้เลย นี่โคมไฟสนนโซลาร์เซลล์ประหยัดพลังงานนี่ ประหยัดพลังงานอายุการใช้งานยาวนานครับไม่ได้ของ จีน หลอกๆบางเจ้าไปเจอสั่งเจอของจีนร้านที่เป็นคนจีนโอ้ยของไม่ดีนี่ครับ จัดจำหน่ายโดยบริษัท แคนเมทเทคประเทศไทยครับอยู่ในกรุงเทพครับบริษัทที่นำเข้ามา เป็นของมีคุณภาพครับ นี่ครับ เนโด หลอดอายุยาวนานครับท่านใช้งานได้สองระบบคือที่ผมบอกไปแล้วครับระบบแบบไฟบ้านก็ได้หรือจะใช้ระบบโซล่าเซลล์ก็ได้ประหยัดค่าไฟเปิดปิดเองอัตโนมัติครับ ติดตั้งเองได้ง่ายติดตั้งง่ายจริงๆอย่างที่ผมบอกไปครับ วันนี้มีโปรโมชั่นครับสองดวงเนี่ย สองดวงที่ท่านเห็นเนี่ย หนึ่งแถมหนึ่ง หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มย้ำครับปกติหนึ่งแถมหนึ่ง แปดเก้าเก้าวันนี้ผมมีโปรโมชั่นครับหนึ่งแถมหนึ่ง หกเก้าเก้าส่งฟรีเก็บปลายทางเนี่ยเอาไปติดหัวเสา เนี่ยมันใช้งานง่ายมากเลยไปถึงท่านก็ไปกดออโต้ปุ๊บแล้วก็เลือกสีผมอยากได้สีขาวแล้วก็กด ตึง นี่พอมีแสงมามันก็ดับแค่นี้ติดตั้ง ง่ายมาก กลางคืนมันติดเองครับแสง เนี่ยเอาผ้ามาก่อนต้องกลางคืนไม่มีแสงปุ๊บมันติดเอง ติดตั้งเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องเดินสายไฟไม่ต้องเรียกช่างมาประหยัดเวลาเรียกช่างมาบางครั้งช่างเลทเสียเวลาอีกค่าช่างนี่ก็สามสี่ร้อยบวกแล้ว ค่าเรียกช่างไฟต่อไฟทีนึงนี่ไม่ต้องง้อช่างไฟติดตั้งเองไม่ต้องต่อไฟไม่ต้องกลัวไฟช็อตเพราะว่ามันเป็นโซล่าเซลล์ครับมันเป็นโซล่าเซลล์ไม่มีระบบไฟ ไม่มีระบบไฟบ้านไม่ต้องกลัวช็อตครับ อ่ะ ท่านที่สนใจก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยครับ มีอยู่ประมาณสิบกว่าชุดเท่านั้น รับมาไม่มาก เพราะว่ามันผลิตไม่ค่อยทันของมันดี แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยครับขอบคุณครับ